หลังเจ้าหน้าที่นะคะสามารถจับกุมคนร้ายที่ปลอมผลิตภัณฑ์แบรนด์ดังได้ ล่าสุดมาริโอ้ แพท ณปภาและคริส หอวัง เป็นตัวแทนพรีเซนเตอร์นะคะเข้ามอบกระเช้าดอกไม้ ขอบคุณตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ งานนี้นะคะทั้ง 3 คนก็บอกว่ารู้สึกเป็นห่วงผู้บริโภค และอยากให้เช็คดีๆก่อนซื้อ ไม่อยากให้เห็นแก่ของราคาถูกนะคะ เพราะสิ่งที่ได้นั้นไม่คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปค่ะ
โอเคนะครับ
ผู้บริโภค
ครับ
คือมันอาจจะมีผลข้างเคียงมากกว่าการที่คุณจะเสียเงินไปเปล่า ใช่ไหมคะพี่คริส
ใช่ครับ
คือจริงๆต้องบอกเลยตามมนุษย์ทุกคนแหละของถูกใครๆก็อยากซื้อถูกไหมแต่ว่าถ้าเราซื้อของถูกมาที่มันเป็นของปลอมบางทีเนี่ยผลลัพธ์ที่คุณได้อะคุณอาจจะต้องไปรักษาหน้าของคุณไปรักษาผิวของคุณแพงกว่าสิ่งที่คุณจะเสียเงินซื้อของจริงไปซะอีก
แต่ก็เป็นห่วงคนที่แบบว่าเขาเอาไปนะครับพี่คิดที่แบบว่าเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วไปซื้อของปลอมแล้วก็ใช้ไปแล้วก็แบบอาจจะแบบพี่ๆบอกก็คือมันอาจจะมีเอฟเฟกต์ทำให้เขาแบบแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนใช้ของแท้ครับก็อยากให้เช็คให้ดีครับอย่างที่พี่แพทกับพี่คิดบอกนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับหลังจากที่คุณเปิ้ลไอริณครับถูกชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ด่าทออย่างเสียหายผ่านทางโลกโซเชียลทำให้เจ้าตัวเนี่ยทนไม่ได้นะครับพร้อมประกาศว่าจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายคนละ 1 ล้านบาทเลย ล่าสุดนะครับคุณเปิ้ลก็เดินทางไปที่ศาลอาญารัชดานะครับพร้อมกับทนายความธนพัฒน์เข้ายื่นฟ้องชาวเน็ตทั้งหมดเนี่ย10 คนด้วยกันในข้อหาหมิ่นประมาทแต่ยังมีบางส่วนนะครับที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเป็นใครจึงยังต้องใช้เวลารวบรวมหลักฐานวันนี้เนี่ยยื่นฟ้องไปก่อน1คนโดยได้ค่าเสียหาย 600,000 บาทครับ ส่วนเงินที่ได้จากการฟ้องนั้นเจ้าตัวจะนำไปบริจาคให้กับการผลิตวัคซีนโควิดแล้วก็มูลนิธิคนตาบอดนะครับโดยในสัปดาห์หน้าเจ้าตัวจะเดินทางมายื่นฟ้องอีกครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ